สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB อีกเช่นเคยวันนี้จะพาทางวจากการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกา 2 เยอรมันคู่ระหว่างไอทันบาวสควายเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทีมซาบุเคนเลขคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างไอทันบาวสควายเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ครึ่งควบลูกขาวจะลงสนามที่เวลาตี 1:30ของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้เกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนัดที่ 2 ไอทันบาวสควายเตรียมเปิดสนามไอทันสตาดิโอนต้อนรับการเยือนของทีมซาบุเคนโดยเจ้าบ้านไอทันบาวสควายภายใต้การคุมทีมของมาร์คฟิตเนอร์กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบอย่างมากหลังจากที่พวกเขาสามารถบุกไปคว้าชัยชนะในเกมนัดแรกมาได้ถึง0-2 ผลลัพธ์นี้เกิดจากรูปเกมที่น่าพอใจและการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายที่เฉียบคมและความเด็ดขาดของคู่แข่งเห็นได้ชัดทำให้พวกเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองในทางกลับกันชาบุเคนของกุซืออารัชวาสกำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาลฟอร์มการเล่นพวกเขาในช่วงหลังขาดความแน่นอนอย่างมากการพ่ายแพ้คาบ้านในเกมนัดแรกด้วยสกอร์0-2 ยิ่งทำให้สถานการณ์ของทีมย่ำแย่ลงไปอีกทำให้เกมนี้เปรียบเสมือนการแบกความหวังทั้งหมดไว้บนบ่าเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์และฟอร์มภาพรวมของทั้งสองทีมแล้วไอทันบาวสควายดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนการที่ได้เล่นในบ้านพร้อมกับความได้เปรียบจากเกมนัดแรกทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องเล่นด้วยความกดดันมากนักและสามารถประคองเกมเพื่อรักษาผลสกอร์ที่ได้เปรียบมาให้ได้คาดการณ์ว่าไอทันบาวสควายน่าจะสามารถย้ำแค้นเอาชนะซาบุเคนไปได้อีกครั้งเพื่อยืนยันการเลื่อนชั้นหรือรอดพ้นจากการตกชั้นได้อย่างแน่นอนเกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ไอทันบาวสควายเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้บอลทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ